สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้คลาส KRUBEE EVERYTIME นะครับก็จะมา นำเสนอใน หัวข้อของยุคของข้อมูลและสารสนเทศนะครับ Big Data นะครับหรือข้อมูลสารสนเทศนะครับ ทุกวันนี้นะครับก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกวันเลย จนทำให้ข้อมูลเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาลเลยนะครับ การที่ ใช้ศาสตร์ที่เรียกว่าวิทยาการข้อมูลนะครับ ซึ่งมีความสำคัญนะครับและก็จะช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยเข้าใจความหมายของข้อมูลนั่นเองนะครับผม ข้อมูลนะครับก็จะมีความสำคัญและก็ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆการจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบเดิมๆนะครับ ก็ จะนำมาใช้ข้อมูลแบบไม่สะดวกนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสูญหายได้ง่าย แต่ ในการจัดเก็บข้อมูลแบบดิจิทัล การพัฒนาการสื่อสารบนอินเทอร์เน็ตทำให้ผู้ใช้นะครับมีสามารถเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศ ได้ทุกที่ทุกเวลานั่นเองนะครับอย่างเช่นแผนที่สมัยก่อนเป็นแผ่นกระดาษนะครับก็เวลาเราจะไปเดินทางนะครับเราก็ต้องดูแผนที่ว่าเราถึงตรงไหนแล้ว นะครับ ก็ดูได้แค่ว่า เราถึงจุดไหนแค่นั้นเองแต่ไม่สามารถดูได้ว่า ปริมาณการจราจรในเส้นทางที่เราจะเดินทางไปเนี่ย มันมีรถติดหรือเปล่าเดินทางได้ไหมมีการซ่อมแซมถนนไหมอะไรพวกนี้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย จี พี เอส หรือการเดินทางด้วย จี พี เอส เนี่ย ของ Google เนาะ ก็จะเข้ามามีบทบาทในจุดนี้นะครับ เมื่อเราหา ข้อมูลว่าเราจะเดินทางไปทางไหน ตัว จี พี เอส ก็จะแนะนำให้เรารู้ว่าตรงนี้เส้นทางนี้มีการจราจรติดขัดหรือเปล่าเราควรจะวางแผนยังไงเดินทางยังไงให้ ให้ใช้เวลาประหยัดมากที่สุดนั่นเองนะครับก็มีข้อดีในจุดนี้ครับผม ในปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่เราเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงผู้ใช้ข้อมูลอย่างเดียวแต่เป็นหนึ่งในผู้สร้างข้อมูลดิจิตอลด้วยเช่นกันนะครับเช่นการอัปโหลดรูปภาพของตัวเองการส่งอีเมลในแต่ละวันการโพสต์ข้อความในสื่อสังคมออนไลน์ การส่งต่อข้อความโดยการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ซึ่งผู้อื่นเนี่ยสามารถนำข้อมูลที่เรา ทำในแต่ละวันเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ อาจจัดว่าข้อมูลพวกนี้เป็นสินทรัพย์ที่มีความสำคัญเลยล่ะนะครับ แต่ข้อมูลก็ ที่ไม่ได้ถูกนำมาประมวลผลมันก็ไม่เกิดคุณค่าใดๆนะครับก็ดังเช่นคำกล่าวที่ว่า ข้อมูลมีค่าดังน้ำมันดิบนะครับ ซึ่งบริษัทต่างๆนะครับได้มีการนำเอาข้อมูลดิจิตอลมาใช้ประโยชน์ทำให้เกิดมูลค่ามหาศาลนะครับเช่น Facebook นะครับที่เราที่เราเล่นๆอยู่ทุกวัน เป็นบริษัทที่ผู้ใช้หลายคนนี่ทั่วโลกเลยครับ สมัครได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับแต่ Facebook เนี่ย สามารถสร้างรายได้จากการขายโฆษณาที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของสินค้าต่างๆนะครับสินค้าและบริการต่างๆเพราะฉะนั้นความรู้ทางด้านวิทยาการข้อมูลนะครับจึงมีบทบาทสำคัญนะครับและทำให้เกิดอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับที่เรียกว่านักวิทยาศาสตร์ข้อมูล ก็เป็นอาชีพอาชีพที่น่าสนใจนะครับและได้กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบันนะครับในยุคของข้อมูลและสารสนเทศนี่เองนะครับ นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับคือผู้ที่มีความสามารถในการค้นหาวิเคราะห์ ค้นพบสิ่งที่น่าสนใจ สิ่งที่น่าสงสัยหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์ในโลกนะครับที่เต็มไปด้วยข้อมูลขนาดใหญ่ จำนวนมหาศาลนะครับหรือ Big Data นั่นเอง นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลพวกนี้ก็จะมีหน้าที่จัดการกับข้อมูลที่มีปริมาณมากๆยุ่งยาก หลากหลาย โดยทำการวิเคราะห์ค้นหารูปแบบความสัมพันธ์ของข้อมูล และก็นำเสนอข้อมูลเหล่านั้นออกมาในรูปแบบที่ผู้อื่นนะครับเข้าใจได้ง่ายๆทำให้เกิดองค์ความรู้และสามารถนำไปตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดมูลค่าได้นะครับ ยกตัวอย่างในปัจจุบันนะครับเช่นเว็บไซต์ Shopee Lazada พวกนี้นะครับก็ต้องใช้นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆของลูกค้านะครับว่าช่วงเวลานี้ลูกค้าเนี่ยใช้ ซื้ออะไรมากที่สุดในแต่ละวันหรือแต่ละ สัปดาห์แต่ละเดือนนะครับก็มีการ ดูข้อมูลแล้วก็ หาวิธีการจัดโปรโมชั่นโฆษณาในช่วงเวลาที่ไหนที่ลูกค้ามีกำลังซื้อมากก็ประมาณนี้นะครับ ในบทนี้ในเรื่องนี้นะครับก็คงจะนำเสนอการ วิทยาการข้อมูลหรือนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยุคของข้อมูลและสารสนเทศนะครับเพียงเท่านี้ก่อนก็พบกันในหัวข้อต่อไปละกันนะครับสวัสดีครับ